นี่เธอทิ้งขวดน้ำนี่ทำไมอ่ะ
อ๋อผู้จัดการหนูกินหมดแล้วก็เลยทิ้งอะค่ะ
เธอรู้ไหมขวดเนี้ยถ้าเอาไปขายอ่ะมีราคาตั้ง25 สตางค์เชียวนะ
มึงผู้จัดการเราประหยัดไปเปล่าวะ
กูว่านะไม่ได้ประหยัด ขี้งกต่างหาก
เธอจะไปเซเว่นใช่ไหม
ค่ะ
ให้ฉันติดรถไปด้วย
แล้วเจ้านายทำไมไม่เอารถตัวเองไปล่ะคะ
รถยนต์น่ะมันเปลืองน้ำมันเธอไม่รู้เหรอช่วงนี้น้ำมันแพงจะตายไป
อ๋อค่ะค่ะตอนนี้บริษัทเรายังไม่ต้องการสินค้าของคุณนะคะเดี๋ยวเชิญทางนี้ค่ะ ไปค่ะ
นี่มันอะไรกันอะ
คือเขามาโฆษณาสินค้า
เดี๋ยว เอามาให้ฉันดูสิ
ถ้าลูกค้าสนใจสินค้านะครับเชิญสแกนเข้าไลน์กลุ่มนะครับตอนนี้ทางบริษัทมีโปรโมชั่นลูกค้าที่เข้ามาใหม่นะครับจะได้ใช้ของทดลองฟรีนะครับ
เชอเธอสแกนสิ
ค่ะ สแกน
อยากเปลี่ยนใหม่อยู่พอดี วันนี้ได้ของดีมาใช้เฉยเลย
ฮัลโหลค่ะพ่อ อาการของแม่เป็นไงบ้างแล้วคะ ค่ารักษาของแม่พ่อไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเดี๋ยวหนูลองไปขอยืมกับหัวหน้าก่อนค่ะพ่อ
ลูก ไม่ต้องห่วงแม่นะ ตอนนี้แม่อยู่ในมือหมอแล้ว เรื่องเงิน เดี๋ยวพ่อจัดการเอง หนูตั้งใจทำงานไปเถอะ
พ่อคะ พ่อไม่ต้องเป็นห่วงหนูนะคะ พ่อก็อายุเยอะขนาดนี้แล้วจะไปหายืมที่ไหนได้ล่ะคะพ่อ เรื่องเงินพ่อไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เดี๋ยวหนูจัดการเองค่ะพ่อ ยังไงก็ดูแลแม่ดีๆนะคะ แค่นี้ก่อนค่ะพ่อ
ตั้งแต่ทำงานมายังไม่เคยเจอหัวหน้าแบบนี้เลย
กุ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ก็ดูหัวหน้าสิมันเกินไปแม่เดือนที่แล้วบอกว่าผมมาสายหักเงินเดือนผม1,000เดือนนี้ผมไม่เคยมาสายสักครั้งเลยอ่ะยังจะหักเงินเดือนผมอีก1,000ผมว่านะไม่มีเงินจ่ายพนักงานมากกว่า
เข้ามา มีอะไรหรือเปล่า
ผู้จัดการคะ คือว่าแม่หนูไม่สบายต้องเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดด่วน หนูอยากขอยืมเงิน100,000ได้ไหมคะ ผู้จัดการสามารถหักจากเงินเดือนหนูได้เลยนะคะ
เธอทำงานที่นี่นานหรือยัง
3 เดือนค่ะ
3 เดือน แค่3 เดือนเธอยังกล้ายืมเงินแสน แล้วฉันจะรู้ได้ยังไงว่าเรื่องที่เธอพูดอ่ะไม่ใช่เรื่องโกหก
แต่ผู้จัดการคะ หนูไม่รู้จะไปพึ่งใครแล้วอะค่ะ หนูขอร้องนะคะ
เธอไม่มีเงินยังกล้าเอ่ยปากที่จะรักษาแม่ ไม่มีเงินก็ไม่ต้องรักษาแล้ว
ผู้จัดการไม่ให้หนูยืมไม่เป็นไรนะคะ แต่ผู้จัดการให้เกียรติแม่หนูด้วยนะคะ นั่นคือชีวิตของแม่หนู ถึงจะเอาชีวิตหนูไปแลก หนูก็ยอม
300,000 ค่าผ่าตัดแม่เธอแสนเดียวมันจะไปพออะไร ฉันให้เธอยืม300,000
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากเลยนะคะผู้จัดการ ขอบคุณจริงๆค่ะ
ต่อไป เธอคงต้องทำงานกับบริษัทฉันตลอดไปแล้วล่ะ
ไม่เป็นไรค่ะผู้จัดการ ขอแค่หนูมีเงินรักษาแม่ ต่อให้หนูทำอะไรหนูก็ยอมค่ะ ผู้จัดการคะ ก่อนหน้านี้หนูต้องขอโทษผู้จัดการด้วยนะคะ ที่คิดว่าผู้จัดการ
เป็นคนขี้งกใช่ไหม ป้าคะ นี่เป็นขวดน้ำที่พนักงานบริษัทเขาเก็บไว้ให้ป้าค่ะ
ต่อไป ตอนระบาดมาให้ป้า ป้าจะไปเอาที่บริษัทเอง
ไม่เป็นไรค่ะป้าเรื่องแค่นี้เอง หนูไปก่อนนะคะ
ค่ะ
เดือนนี้ผมไม่เคยมาสายสักครั้งเลยอ่ะยังจะหาเงินเดือนผมอีก1,000
เหมย เดี๋ยวคุณเอาเงิน5,000นี้โอนไปให้แม่กุ้ยหน่อยนะ เงินนี้อ่ะเป็นเงินเดือนของเขาที่ฉันหักไว้เดือนละ1,000 บาท คุณก็เห็นว่ากุ้ยอ่ะเขาใช้เงินฟุ่มเฟือยมากแค่ไหน ถ้าฉันไม่ทำแบบนี้อ่ะพ่อแม่เขาอ่ะไม่ได้ใช้เงินเขาหรอก
ได้ค่ะเจ้านายเดี๋ยวหนูจัดการให้นะคะ
เธอเห็นหรือยังเชอ ถ้าฉันไม่เป็นคนขี้งกอ่ะ ฉันจะเอาเงินที่ไหนมาให้เธอยืม เงินแต่ละบาทมันไม่ได้หามาได้ง่ายๆนะ ในบัตรนี้มีเงินอยู่300,000 บาท รหัสคือ123456
ขอบคุณค่ะผู้จัดการ หนูเข้าใจแล้วค่ะ หนูจะเอาเงินไปรักษาแม่ค่ะ